ปัญหาน้ำเสียนะครับ เป็นปัญหาอันดับต้นๆของชุมชน เนื่องจากน้ำเป็นปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตประจำวันของคนในชุมชน จึงเกิดปัญหาเมื่อน้ำในชุมชนมีการเน่าเสียเกิดขึ้น จึงได้คิดค้นนวัตกรรม โดยมีชื่อว่าเครื่องบำบัดน้ำ S.P.A.C.E เครื่องบำบัดน้ำ S.P.A.C.E เป็นเครื่องบำบัดน้ำที่นำหลักการ เอ เอส มาประยุกต์ใช้ในเครื่อง โดยรูปแบบเครื่องจะสูบน้ำและกรองแบบหยาบๆ โดยใช้ตะแกรงกรองพวกเศษไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ และอื่นๆ ที่มีขนาดใหญ่จากบ่อเข้ามาในถังแรก ในส่วนของถังแรกจะเรียกว่าถังเติมอากาศ โดยที่ถังเติมอากาศจะจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ใช้บำบัดน้ำเสีย โดยควบคุมปริมาณออกซิเจนและค่า พี เอช ในถัง โดยใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อวัดคุณภาพน้ำก่อนทำการบำบัด จากนั้นสูบน้ำจากถังเติมอากาศเข้าไปในถังตกตะกอนเพื่อแยกตะกอนจุลินทรีย์ออกจากน้ำเสียที่ถูกบำบัดแล้ว โดยตะกอนสามารถตกได้เองตามแรงดึงดูดของโลก จากนั้นจะสูบน้ำจากถังตกตะกอนเข้าไปในถังพักน้ำ แล้วทำการวัดคุณภาพน้ำ โดยเซ็นเซอร์ต่างๆ จะส่งข้อมูลของคุณภาพน้ำเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นน้ำจะสามารถปล่อยน้ำสู่ลงบ่อหรือเก็บไว้ในถังเพื่อใช้งานต่อไปได้